ในจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวที่จะมีการแข่งขัน กีฬาที่เรียกว่า วิ่งเทรลวิบากนะครับ เป็นที่ที่รู้กัน ที่เป็นเทรลวิบากที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกที่ชื่อว่ารายการสปาร์ตันนะครับ ซึ่งเราจะจัดที่ประเทศไทยสามปี ซ้อนกันนะครับตั้งแต่ปีนี้ปีสอง พันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สามปีนะครับในปีนี้เราก็จะจัดอยู่สามสถานที่นะครับก็คือเชียงใหม่กระบี่สงขลานะครับ งาน การแข่งขันวิ่งเทรลวิบากครั้งนี้นะครับต้อง ต้องมาขอใช้สถานที่จากกองทัพบกนะครับซึ่ง เป็นหน่วยงานเดียวที่มีสถานที่ที่สามารถจัดการแข่งขันได้นะครับเพราะว่าการวิ่งเทรลวิบากนี้นะครับลักษณะของสนามจะต้องมีความหลากหลายเรื่อง เรื่องความวิบากนะครับตั้งแต่ข้ามน้ำนะครับข้ามสิ่งกีดขวาง ข้ามโคลนข้ามอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากกองทัพบกนะครับ เป็นลักษณะ การแข่งขันเชิงการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่เราเรียกว่ากีฬาเชิงท่องเที่ยวนะครับหรือที่เราเรียกว่า sport tourism นะครับซึ่งในการจัดงานครั้งนี้เราก็ คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประมาณ ห้าพัน คน แล้วก็มีคนติดตาม นักกีฬาอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ
เห็นว่างานในครั้งนี้มีหน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยงานมาร่วมยังไงคะ
ใช่ คือการ จัดงานลักษณะเป็น World Event อย่างนี้นะครับ ลำพังเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยว หน่วยงานเดียวก็คงไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็เป็นความร่วมมือ ระหว่าง ทางในตัวของกระทรวงเองก็ต้องมีสองหน่วยงานร่วมกันนะครับ ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ในส่วนของ อีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ไปบิดงานนี้มาก็คือสสปนหรือ ทีเซป นะครับ ซึ่งเป็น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 คนนำร่องมานะครับ แล้วทางกระทรวงก็ สนับสนุนรวมกับทางกองทัพบกนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ที่ให้การสนับสนุนตลอดจนสมาคมทางสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ตลอดจนทางบริษัท ภาคเอกชนนะครับ บริษัทมูฟเอเชีย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการจัด อีเวนต์ระดับโลกแบบนี้นะครับ เป็นการร่วมมือทั้งภาคราชการนะครับ แล้วก็สมาคมแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ ร่วมกันถึงจะเกิดงานระดับโลกขึ้นได้นะครับ ในครั้งนี้ครับ เรื่องโรคระบาดนะครับ ที่ทางทั่วโลก กำลังเผชิญอยู่ในครั้งนี้นะครับ โดยประเทศไทยนะครับ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวมีความมั่นใจในระบบสาธารณสุขของประเทศ นะครับ ระบบสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ มีระบบคัดกรองที่ดีนะครับ ตั้งแต่ลงจากสนามบินมานะครับ เรามีระบบคัดกรองที่ดี แล้วเรามีบุคลากรทางการแพทย์ที่พร้อมนะครับ โครงสร้างสาโครงสร้างทางสาธารณสุขเราพร้อมนะครับ การจัดอีเวนต์ระดับโลกระดับ โลกที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราก็ได้ประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขมาช่วยในการที่จะคัดกรองคนนะครับ แต่ การแข่งขันจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนาที่จะถึงนะครับ เป็นครั้งเป็นเป็นแมตช์แรกที่จัดที่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าระยะเวลาเดือนมิถุนาเหตุการณ์เรื่องโรคระบาดก็น่าจะ น่าจะ สงบลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นระดับโลกนี้ เราได้ประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะกรมควบคุมโรคตั้งแต่เนิ่นๆไว้แล้วนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมีการ เวิร์กทำเวิร์กช็อปกันร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เดี๋ยวสุดท้ายให้ท่านฝาก
ครับ ก็เชิญชวนนะครับโดยเฉพาะ เยาวชนแล้วก็ คนไทยนะครับมาทดสอบความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจนะครับว่าถ้าท่านผ่านสนามการแข่งขันสปาร์ตันในครั้งนี้ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับทดสอบความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจได้นะครับท่านก็สามารถไปได้ทุกสนาม ทั่วโลกนะครับทั้ง การวิ่งเทรลที่ประเทศฝรั่งเศสหรือกีฬาอื่นๆนะครับเพราะว่าสปาร์ตันนี้เป็น จะต้องแข็งแกร่งทั่วทั้งร่างกายนะครับทั้งแขนทั้งขา ทั้งจิตใจอะไรต่างๆนะครับถ้าผ่านสนามนี้ได้ผมเชื่อว่าสามารถเล่นกีฬาได้เกือบทุกประเภทนะครับก็เชิญชวนเยาวชนที่รักความท้าทายนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปตลอดจนทหารตำรวจก็มา ร่วมกันนะครับว่าคนไทยเราก็เป็นหนึ่งนะครับไม่แพ้ชาวต่างประเทศนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ